เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกรณีนี้น่าสนใจมาขยี้และมาขยายกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการยื่นหนังสือนะครับเพื่อขอตัวนักเตะสัญชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดนในแต่ละประเทศของยุโรปต้องบอกว่ามีเยอะมากนะครับไม่ได้แค่มีอยู่แค่ในอังกฤษเท่านั้นยังมีกระจายตัวอยู่ในสเปนโปรตุเกสคือลีกชั้นนำในเยอรมันเราก็มีดังนั้นเนี่ยทางสมาคมก็เดินหน้าเพื่อจะขอตัวนักเตะเหล่านี้แผนแรกก็คือการให้มาร่วมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะมีโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางสมาคมบอกว่ายื่นหนังสือไปแล้วแล้วก็ขอตัวหลายๆคนเข้าไปสิ่งหนึ่งที่มีการรายงานออกมาก็คือหลักๆเนี่ย ตัวเด่นๆที่ทีมชาติไทยเราอยากได้ก็คือในรายของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรเลสเตอร์หรือแม้กระทั่งในรายของเบนจามินเจมส์เดวิสนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าถ้ามาแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก U23 อาจจะยากครับคุณผู้ชมสืบต่อเนื่องไปเลยดีกว่าเพราะว่าถ้ามองแบบนี้ครับคุณผู้ชมมันยังมีอีก2ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในช่วงปลายปีนี้รวมไปถึงช่วงต้นปีหน้าเนี่ยมีทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่จริงๆก็คือการชิงแชมป์อาเซียนที่ภายใต้การคุมทัพของมาโน โพลกิ้งเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมงานของ ฝ่ายเทคนิคของทีมชาติไทยเนี่ยเดินหน้าเตรียมทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก้าวแรกเราเห็นแล้วมีการนั่งประชุมผ่าน conference กันก็มีทางคุณมาดามแป้งนะครับมีเซอร์เด็ดมีโค้ชหนึ่งแล้วก็มาโน่เนี่ยมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนแล้วว่าจะพูดถึงทิศทางของทีมชาติไทยจะเป็นยังไงกระแสหนึ่งที่น่าสนใจอันนี้ต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือเรื่องของการเรียกตัวนักเตะที่คิดว่าจะต้องใช้อ่ะเพื่อที่จะทวงเจ้าอาเซียนในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเล่ากันแบบนี้ว่า มันมีหลายชื่อที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นตัวของชนาธิปนะครับตัวของธีราทรที่โอ้โหมีการยืนยันว่าอยู่ในแผนของมาโน่แน่นอนแต่ยังไม่มีการพูดถึงในส่วนของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าตัวของธนวัฒน์ณปัจจุบันเนี่ยถามว่าเป็นตัวหลักของเลสเตอร์หรือเปล่าหลังจากที่ประกาศตัวแล้วมีชื่ออยู่ทีมชุดใหญ่ก็จริงแต่หลังจากเกมอุ่นเครื่องแล้วได้รับอาการบาดเจ็บไปเนี่ยตัวธนวัฒน์เองก็ไปเล่นให้กับทีม U23 ครับคุณผู้ชมซึ่งผลงานก็ยังทรงๆอยู่ยังไม่แบบ ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งคำถามสำคัญก็คือ ถ้าตอนนี้ ทีมชุดใหญ่อยากจะใช้ตัวธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจริงๆเนี่ยอาเซียนคัพเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนแน่นอนมันมีเงื่อนไขในเรื่องของการเดินทางเงื่อนไขในเรื่องของการกักตัวอะไรต่างๆซึ่งอาจจะเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมมีรายงานว่าการทำงานในครั้งนี้ของทีมชาติไทยเนี่ยต้องการจะใช้ ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพเปรียบเสมือนเป็นการเตรียมทีมในตัวเพื่อที่จะ จับทางของทีมช้างศึกยุคใหม่เนี่ย เพื่อจะไปสู้ศึกในการชิงแชมป์เอเชียเพราะสำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดไม่สร้างทีมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอาจจะลำบากได้คุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดนะครับว่า เดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรม FIFA Day หลังจากผ่านสัปดาห์นี้ไปไทยเราก็จะไม่มีโปรแกรมนะครับทีมชาติไทยไม่มีโปรแกรมดังนั้นเนี่ย ถามว่าเมื่อไม่มีโปรแกรมแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็จะไม่มีการฝึกซ้อมสำหรับทีมชาติไทยของเราและที่สำคัญ เวลามันน้อยมากเกินไปครับมันมีการเปิดเวลาไทม์ไลน์ไว้ก่อนที่อาเซียนคัพจะเริ่มจากรายงานที่ออกมาชุดทีมชาติไทยชุดนี้อาจจะได้ซ้อมกันสัปดาห์เดียวด้วยนะครับคุณผู้ชมก่อนจะชิงแชมป์อาเซียนซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมมองแบบนี้ถ้าเกิดทีมงานเห็นศักยภาพตรงนี้ก็อาจจะเล็งเห็นว่าระยะเวลาในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครับคุณผู้ชมที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่5ธันวาคมถึง1มกราคมปีหน้าเนี่ยมันกินระยะเวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยมีการเล็งเห็นว่าจะใช้ทัวร์นาเมนต์นี้แหละเป็นการทดสอบผู้เล่น ผู้เล่นตัวไหนที่จะใช้สำหรับอนาคต ก็จะเรียกมารวมตัวฝึกซ้อมกันตรงนี้ดาวรุ่งตัวเก๋า หรือแม้กระทั่งตัวที่เล่นอยู่ต่างแดนที่อยากจะให้ใช้แต่ยืนยันนะไม่มีเบนเดวิสแน่นอนเพราะเบนเดวิสเข้าสิงคโปร์ไม่ได้ข้อหาเรื่องของการ เกณฑ์ทหารมันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เขาเลือกติดทีมชาติไทยเพราะว่าที่สิงคโปร์เขามีมาตรการเรื่องของการเกณฑ์ทหารทุกคนซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่เบนเดวิสจะมาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยเขามีเรื่องนี้อยู่เขาคิดว่าถ้ากลับมาสิงคโปร์เนี่ยการพัฒนาฝีเท้าของเขาจะไม่ต่อเนื่องเขาก็เลยมาเลือกเล่นให้กับ ทีมชาติไทยซึ่งมันมีโอกาสทำเรื่องผ่อนผันเพื่อตามความฝันในต่างแดนดังนั้นเบนเดวิสมาไม่ได้แน่นอนแต่เมื่อดูใน list รายชื่อนะปัจจุบันครับคุณผู้ชมมีหลายคนมากๆที่เข้าข่ายสำหรับฝีเท้าในระดับที่จะสามารถต่อยอดของทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมมองกันตรงนี้เลยคือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือสิ่งที่ถูกสร้างมาแล้วตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมากับตัวนักเตะที่ทางอาจารย์นิชิโนะเนี่ยเขาเรียกว่า ปลุกปั้นมาแล้วก็ใช้งานอย่างต่อเนื่องถ้าเอามารวมตัวกันในห่วงเวลาอันน้อยนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่าเราจะมีช่วงเวลาเตรียมทีมเพื่อกุยทางไปสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าอันนี้เล่าให้กับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่า ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีแผนอะไรไหมสำหรับการชิงแชมป์เอเชียผมว่าอันนี้เป็นแผนสำคัญใช้อาเซียนคัพเป็นทัวร์นาเมนต์ในการเตรียมตัวคือพูดนะจุดนี้นะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับความจริงหนึ่งข้อเลยแม้ว่าจะยังไม่มีสื่อไหนพูดเรื่องนี้ก็คือ ทีมชาติไทยของเราณปัจจุบันไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ในอาเซียนคัพนะครับยืนยันกันตรงนี้ยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับแม้กระทั่งตัวเจ้าภาพเอง พ่อของอิราฟานฟานดี้นะครับอย่างอามัดฟานดี้เนี่ยออกมายืนยันว่าณปัจจุบันเนี่ยเต็งจริงๆคือเวียดนามนะแชมป์เก่าแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนใน FIFA Ranking รับมือยากที่สุดอันนี้คือข้อหนึ่งที่ต้องยอมรับโค้ชซิโก้ยังบอกเลยว่า ปีนี้ทีมชาติไทยเล่นภายใต้การที่ไม่มีใครกลัวประเทศไทยอีกแล้วดังนั้นเนี่ยถ้ามองกันถึงจุดนี้มันก็เป็นการลดความกดดันของทีมงานสตาฟโค้ชแล้วค่อยๆใช้ทัวร์นาเมนต์นี้ปรับตัวสร้างทีมสู้ต่อไปอันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจดังนั้นผมเชียร์เต็มที่เลยนะถ้าเกิดทีมงานสตาฟโค้ชเห็นด้วย Super Connection ของมาดามแป้งเห็นด้วยเนี่ยอาจจะไปหว่านล้อมคุณต๊อบนะประธานสโมสรเลสเตอร์ขอตัวธนวัฒน์มาหน่อยได้ไหมเราอาจจะได้เห็นตัวธนวัฒน์เนี่ยประสานงานกับตัวชนาทิพย์นะได้เล่นกับรุ่นพี่อย่างธีรทรหรือตัวธีรศิลป์ที่ถ้าลงเล่นแล้วยิงประตูได้นี่เขาจะทำลายสถิติดาวยิงตลอดกาลเลยนะครับอันนี้ธีรศิลป์ก็น่าสนใจว่าจะมาร่วมทีมชุดนี้หรือไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องเกาะติดกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงสมาคมเองนะปัจจุบันผมเชื่อฝีมือในเรื่องของการประสานงานดึงตัวนักเตะต่างประเทศเข้ามานะครับตั้งแต่ยุคที่ไป UAE และสามารถเรียกตัวเจ๋งๆมาได้ครั้งนี้ก็จับตามองดูให้ดีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับตัวของธีราทรเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นครบ100เกมในฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นโหนักเตะไทยรายที่2ที่ทำได้ต่อจากตัวของชนาธิปสงกระสินนะก็เป็นเรื่องดีงามของวงการฟุตบอลไทยล่ะแต่ประเด็นหนึ่งน่าสนใจครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยมันมีภาพ ที่ ตัวนักเตะดาวรุ่งของไทย อย่าง พงศกรแล้วก็พนัทกรนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยแล้วก็ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมปลาย ยาอิตะชูโอะในประเทศญี่ปุ่นซึ่งไปเรียนด้วยก็ไปฝึกฝีเท้าด้วยผมเคยทำรายงานเรื่องนี้อยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เล่นในระดับอาชีพเท่าไหร่ล่าสุดน้องทั้งสองคนเนี่ยเดินทางไปดูตัวธีราทรถึงสนามแล้วก็ได้มีการพบปะพูดคุยกันผมชอบตรงนี้ครับผมชอบ คำพูดของธีราทรที่ให้คำแนะนำกับนักเตะทั้งสองได้อย่างน่าสนใจ ธีราทรเนี่ยบอกกับน้องๆเลยนะครับมันมีคลิปอยู่บอกว่าขอให้สู้ๆนะเพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโอ้โหคำพูดนี้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งกระแสเรื่องของใครทำก็ได้แชมป์อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายไปหมดสำหรับวงการฟุตบอลไทยแต่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะต้องย้อนกลับมาสู่โลกแห่งความจริงอีกครั้งว่าบางทีบางครั้งณปัจจุบันบอลไทยของเราอาจจะไม่ใช่ ทีมที่น่าเกรงขามอีกแล้วแต่ ต้องสู้เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆกว่าจะสร้างทีมแต่ละชุดขึ้นมาไม่ได้มาง่ายๆนะครับเราอยู่ในช่วงของวังวนของทีมชาติเนี่ยเรียกได้ว่าหลายปีพยายามสร้างทีมกันมาหลายชุดแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาดังนั้นคำพูดของธีราทรเนี่ยผมยกให้เป็นหนึ่งในคำพูดที่เจ๋งมากๆคำพูดหนึ่งนะครับที่เป็นการกระตุ้นวงการฟุตบอลไทยว่าณปัจจุบันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะไม่มีอะไรดีดนิ้วแล้วมันมาได้เลยนะมันต้องใช้ความทุ่มเทมุ่งมั่นโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลโชคชะตาก็ส่วนหนึ่งแต่ความขยันความอดทนความมุ่งมั่นครับที่จะทำให้นักเตะเหล่านั้นประสบความสำเร็จทีมเหล่านั้นประสบความสำเร็จได้ครับนี่คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของธนวัฒน์ว่าถ้าสมาคมจะยื่นใช้อาเซียนคัพเป็นตัวกลุยทางก่อนจะลุยชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะดีไหมถ้าเห็นด้วยกด1เข้ามาหรือเห็นต่างจากนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับรวมประเด็นไปถึงประเด็นของธีราทรด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับรวมไปถึงทาง Facebook ครับชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ